แต่ผมไม่ได้ไป ท้ายๆไปรถ
เมื่อสอนคนมาได้สาย
มาจากพิษณุโลกเจ้าค่ะ
พิษณุโลก
เจ้าค่ะ
นี่เชียงใหม่
เชียงใหม่ มันมาที่นี่ได้ยังไง
เมื่อวานก็มาค่ะ
รู้จักบ้าน
เมื่อวานมาวัดหลวงปู่บุญเพ็งด้วยเจ้าค่ะ
เมื่อวานมาถวายปานะ
เมื่อวานก็มาตอนเย็นเจ้าค่ะพระอาจารย์
ตอนเย็นเหรอ
มาที่นี่ค่ะ
มาตอนบ่ายๆ
มาวัดกองเพลก่อนค่ะ
และสามคนรู้จัก วัดนี้ได้ยังไง
วัดนี้ได้ยังไง
รู้จักนานแล้วเจ้าค่ะ เพราะว่าดูใน YouTube แล้วก็เพจของวัดเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ๋อ แล้วใส่หน้ากากทำไมเมื่อดู YouTube ฮะ
รักษา
ก็พระอาจารย์ไม่ให้ใส่
กลัวก็ไม่ให้เข้าวัด
เอ้า ก็แปลว่าไม่ได้ดู YouTube เหรอ
ดูคนเดียวอะพระอาจารย์หนูไม่ได้ดู
อ๋อ
ดูคนนี้เจ้าค่ะ
ตามเข้ามา
เออ
เอาออกก็ได้ค่ะ
อ๋อก็ได้แล้ว
เดี๋ยวกินข้าวไม่ได้
อืม เวลานอนก็ใส่หน้ากากไหม
ไม่ใส่เจ้าค่ะ
No no
เมื่อกินข้าวก็ใส่หน้ากากไหมฮะ และไวรัสก็รู้นะเมื่อนอนก็ไม่เข้านะฮะ เมื่อกินข้าวก็ไม่เข้านะ โอ้ ให้ทำอะไรหนาวเหรอ นอนกี่ทุ่ม
นอน 2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
ครับ
โทรศัพท์ไม่มีเน็ตเล่นไม่ได้
เมื่อวันไม่มีหนังดีเหรอ
ไม่มีสัญญาณ
ไม่ขึ้น
เอาไม่มีสัญญาณ
โทรศัพท์ มันเลยเล่น เมื่อวานนี้ผมนอน3 ทุ่ม
เออ มันมีสัญญาณก็เล่นไม่ได้ ไหนสามคนก็ชำระช้ำศีลเหรอ
ตอนนี้ยัง
ฮะ
ตอนนี้ยังค่ะ
ยัง
อ๋อ กำลังมา
ก็มันเกษียณแล้วเกษียณหมดแล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ
นั่นน่ะสิก็ไม่มีงานทำ ไม่ได้เหลือแต่ภาวนาอันเดียวเนาะ ไหม
ภาวนา
กี่ชั่วโมงวันละ
วันหนึ่ง2 รอบเจ้าค่ะพระอาจารย์ ตอนเช้ากับตอนค่ำเจ้าค่ะ
รอบละกี่นาที
รอบประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงเจ้าค่ะ
ดีอยู่นะและเพื่อน
ตอนนี้เลี้ยงหลานด้วย
เรียนละ มันข้ออ่างนะ ก็เรียนหลานก็ไม่จบและตายก่อนนะ และจะภาวนาที่ไหน
ก็มีอยู่ค่ะตอนเช้าตอนตื่นมาตอนเช้าตอนที่จะรับหลานมาก็รีบทำก่อน
แล้วทำไมไม่บอกลูกนะก็ให้ ตูลูกตัวเอง ฮะ
อ๋อเพราะว่าตอนนี้เนี่ย สถานที่รับเลี้ยงเด็กเนี่ยเขาปิดค่ะ เพราะว่าที่เกี่ยวกับโควิดเขาไม่มีเด็กอายุ2 ขวบอยู่เลยค่ะ
ป่าไปแล้ว โควิด <coughs> ทุกปีทุกปีก็มีไข้หวัดนะ และคนตายนะ ส่วนมากก็คนแก่ตายนะ <coughs> ในปีนี้ก็2 ปีก็เรียกว่าโควิดนะ แล้วปลาขวัญอยู่ไหน ปลาขวัญ ชวนความปันขวัญชวนละ
ขวัญจันทร์ครับ
ขวัญชัน ขวัญชัน ไหนชอบไหมชอบที่นี่ไหม
ชอบครับ
และเขาเคยภาวนาไหม เคยเหรอ นั่นอะไร ล้างจาน จะไปแล้ว
เจ้าค่ะหลวงพ่อ พอดีโยมมีธุระเจ้าค่ะ
มันขู่นะแหมนะ มีธุระ
โยมยังต้องมีหลานตัวเล็กๆเจ้าค่ะ
หลานเล็กๆแล้วไม่มีลูกเหรอ
ลูกก็ทำงานและลูกไม่มีสามี
ลูกไม่มีสามี
โยมก็สามีตายลูกก็ไม่มีสามีมีหลานโยมต้องไปคอยเลี้ยงหลาน
เลยสัก อ๋อ
แล้วหลวงพ่อเจ้าค่ะโยมอยากเรียนถามเวลาเดินจงกรมหลวงพ่อใช้เทียนไหมเจ้าค่ะ
ก็ใช้เทียนก็ได้ไม่ต้องใช้เทียนก็ได้ไม่มีพระจันทร์เต็มดวงนะก็ไม่ต้องใช้เทียน
มา ถ้า โยมว่าโยมจะเอามาถวายนะเจ้าค่ะ
ก็ผู้หญิงก็ใช้เยอะนะก็ถวายก็ได้นะ เห็นอยู่ผู้หญิงก็กลัวนะ
หลวงพ่อเจ้าค่ะ หลวงพ่อเจ้าค่ะแล้วที่บวชพระสองรูปวันนั้น โยม อยากจะร่วมทำบุญด้วยนะเจ้าค่ะ
ได้
ไม่ทราบว่า ตรงไหนที่โยมพอจะช่วยได้เจ้าค่ะ
ก็เรื่องนี้ก็ถามพระนะ หลวงพ่อก็เรื่องนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ
ถาม
โอ้ยปวดกี่องค์แล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่เกี่ยวแล้วต้องทำพระเนี่ย ถามนะจะขาดอะไรบ้างนะ
วันนี้โยมคงได้ฟังเทศน์หลวงพ่อนะเจ้าค่ะ
ก็ไม่รู้นะมันหลวงพ่อไม่ใช่ตู้
ก่อน
ATM นะกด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 รหัสและเทก็ออกแล้ว แต่เมื่อวันเมื่อรอครึ่งชั่วโมงนะมันเทศออกนะมันมีแค่เข้ามานะมันเทศออกนะ
เมื่อวานนี้ก็โยมขอหลวงพ่อแล้วนะเจ้าค่ะเมื่อวานวันเกิดแล้ววันนี้อีกเจ้าค่ะวันนี้โยมจะลากลับบ้าน
ลาจะกลับบ้านนะ
เดี๋ยวโยมก็มาใหม่อีกเจ้าค่ะ
ก็จะมาอีกนะ ก็อาจจะฟังเทศน์นะก็ได้ ไม่รู้มันจะออกก็ไม่ออกไม่มันไม่ทราบนะเมื่อวันกี่ชั่วโมงฮะครูอ้อย
6 ชั่วโมงเจ้าค่ะ
6 ชั่วโมงโอ้โหเนี่ยมัน <laughs> ยังไม่ถึง10 ชั่วโมงนะ
โอ้โห6 ชั่วโมงก็พอดีแล้วเจ้าค่ะ
พอดีเนี่ยหลวงพ่อทำงานอยู่อย่าง6 ชั่วโมงนะ <laughs> อะไรและ18 ชั่วโมงทำอะไร <laughs> เนี่ย ของเรามี24 ชั่วโมงใช่ไหม ฮะ และขาเวลาตลอดเวลาฮะใช่ไหมฮะทำนี่นิดหน่อยทำโน้นนิดหน่อยคุยกันนิดหน่อยกินน้อยนะเนี่ย เล่นโทรศัพท์นะ ฮะ <laughs> ฮะ เนี่ยต้องถามพระเวนเก็บโทรศัพท์ครูอ้อยไหม
โอ้ย
โอ้ย
มีโทรมาไปศาลอยู่เจ้าค่ะโยมครูอ้อยต้องมีภาระไปศาลอยู่เจ้าค่ะ วันนี้แหละค่ะเขาจะโทรมาว่าจะได้ไปไหม
วันนี้โทรไป เนี่ย ของเรามีชีวิตเพื่ออะไรฮะฮะ นะ ดูแลหลานดูแลหลานฮะนะ ช่วงแรกก็ เดินฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านนะฝึกคิดนะ18 ปีทำได้ไหมฮะไปโรงเรียน จะเอาอีกไหม เอาอีกไหมก็ไปโรงเรียนแล้วฝึกเดินนะลม <coughs> ขึ้นก็ล้มขึ้นก็ล้มขึ้นก็ล้มก็เห็นหลานนะขึ้นก็ล้มนะและเจ็บร้องไห้นะฮะนี่แล้วฝึกพูดนะมันสนุกไหมฮะ ฮะ เล่นไปที่โรงเรียนสนุกไหมแล้วทำงานก็สนุกไหมฮะหลังจากนี้18 ปีก็ใช้ได้หลังจากนี้ใช้ได้นะ <coughs> แล้วทำอะไรทำงานถึงไม่มีแรงฮะ เมื่อไม่มีแรงรอได้ความตายฮะ เนี่ย ของเขามีแต่ดูแลร่างกายดูแลร่างกายฮะ เสริมสวยเหรอ ถึงไม่ได้แล้วนะ อายุ60เสริมสวยก็ไม่ได้แล้ว ไม่มีอะไรโอ้ไม่ได้ขายร่างกายนะ เนี่ย แล้วมันจิตใจเจ้าของนะไม่ได้ดูแลฮะ เคยได้ยินไหม ฮะไม่ได้เห็นได้ร่างกายทำงานเพื่อร่างกายนะตายเพราะว่านั้นมันสุดท้ายก็ตายร่างกายนี้ก็ตายนะฮะ แต่ชาวของและคนขับก็ไม่ได้ดูแลฮะ มันต้องดูแลบ้างนะต้องเสริมสวยชาวของฮะเนี่ย ไม่ใช่เสริมสวยภายนอกฮะมันภายนอกก็มันจะหายไปเองนะ เข้าใจไหมฮะ ลูกศิษย์ชื่ออะไร
คุณเอ๋เจ้าค่ะ
เอเหมือนกันเหรอ
เอ๋
เอ
เอ
เอ คุณเอนะ เนี่ย ของเรามีชีวิตเพื่ออะไรเนี่ยนี่มันเกิดอยู่ในศาสนาพุทธนะมันโชคดีนะ โชคดีนะ ศาสนาพุทธแท้จริงนะ แล้วคิดว่าทำไมฝรั่งก็มาเมืองไทย เพื่อหาศาสนาพุทธแท้จริงนะไม่ใช่ศาสนาพุทธปลอมนะที่อยู่ในเมืองนอกนะ ปลอมเพราะว่าไม่มีแต่หนังสือ ไม่มีพระที่เดินกรรมฐานเหมือนหลวงปู่มั่นเลยหลวงปู่เสานะก็ Luangta Maha Boowa หลวงปู่ขาวนะ มีนะไม่มีที่โน่นนะ และของเราดูไม่ออกนะมันทางออกเป็นยังไงนะปกติก็ต้องมี ต้องมีไก่นะมันที่ให้ดูทางนะแล้วจะต้องไปอย่างนี้นะเมื่อมีปัญหาก็ต้องแก้อย่างนี้นะเมื่อมีปัญหาต้องแก้อย่างโน้นนะเนี่ยมันก็ต้องมีครูบาอาจารย์นะ ในเมืองนอกก็ไม่มีครูบาอาจารย์มีแต่คนที่ฉลาดเกินเหตุเกินผลนะ เพราะว่าอ่านหนังสือก็รู้หมดนะแต่ความรู้ก็มันไม่สำคัญนะ มันรู้ภายในนี่สำคัญนะและเมื่อจิตมันสงบนะมันความรู้ขึ้นมานะ อันอื่นก็มีแต่ความคิดขึ้นมาฮะและมีความจำขึ้นมานะแต่เมื่อนั่งสมาธินะอยู่กับพุทโธพุทโธนะและถึงไม่มีความคิดขึ้นมาถึงไม่มีความจำขึ้นมานะมันสบายไปหมดฮะ เคยทำได้ไหม มันไม่มีใครกวนเราใช่ไหม ฮะเวลาออกจากสมาธิมันกิเลสมันกวนเราชอบอันนี้ชอบอันโน้นก็ทำอันนี้ต้องทำอันโน้น24 ชั่วโมงนะ นอนหลับก็ฝันนะบางทีฝันไม่หวานฝันเกลียดนะ นี่ ตลอดเวลานี่มันกิเลสมันโลกเราตลอดเวลานี่มันสั่งเราตลอดเวลาเดี๋ยวนี้มันพอนะเดี๋ยวนี้ต้องไปทำงานนะศาลกำลัง โทร เดี๋ยวไปทำงานเดี๋ยวต้องดูแลแน่มีข้ออ้างเยอะๆนะที่ไม่ได้ภาวนา แต่ภาวนาก็สำคัญนะและหลังจากสมาธิเมื่อออกจากสมาธิพิจารณาดูร่างกายนี้ร่างกายนี้ของเราไม่ได้คิดเรื่องร่างกายนี้ทุกคนทุกคนนะ ดูแลแต่ร่างกายเนี่ย เดี๋ยวนี้พิจารณาดูแลร่างกายร่างกายไม่ใช่เรานะความคิดก็ไม่ใช่เรานะและใครก็รู้นะมันความคิดขึ้นมา ฮะใครก็รู้ ใครก็รู้นะมันที่ความจำขึ้นมานะ ใครก็รู้นะมันที่เวทนาขึ้นมานะมันคิด มันคิดก็รู้หมดนะ รู้ความคิดขึ้นมานี่สาเหตุที่มันพุทโธได้นะสลับได้นะ จิตสั่งให้สลับความคิดที่ขึ้นมากับพุทโธนะความคิดอื่นนะ นี่ความรู้นี่ก็ต้องไปหาดูนี่ตัวแท้จริงนะแต่ก็ของเราก็ ลองได้ใน ความพร้อมนะฮะ ก็มันเสื้อผ้าพร้อมหรือกระเป๋าพร้อม ดูดีแต่มันไม่ใช่แท้นะฮะก็เหมือนกันนะฮะ ความคิดไม่ใช่แท้นะมาจากกิเลสนะส่วนมากก็มาจากกิเลสออกมาและความจำก็เหมือนกันกิเลสก็สั่งขึ้นมาฮะและของเราก็ลองมันนะฮะอันนี้สำคัญโน้นก็สำคัญนั่นก็สำคัญนะนี่ไม่สำคัญนี้ก็ไม่ชอบโน้นก็ไม่ชอบฮะนี่ทำ อยากได้นี่อยากได้โน่นแล้วทำให้เราทุกข์ฮะ แต่ของเรายังไม่พร้อมนะเพราะว่ายังไม่ได้เห็นทุกข์นะทุกข์นะทุกข์นิดหน่อยฮะ แต่ของเราในเวลา ทุกวันทุกวันก็มีทุกข์นะมีทุกข์ทั้งร่างกายและมีทุกข์ทั้งจิตใจนะเดินขึ้นมาไม่อยากลุกนะมันทุกข์แล้วนะอยู่ข้าวก็เป็นทุกข์อยู่น้ำก็เป็นทุกข์ฮะ ปวดขี้ก็เป็นทุกข์ ฮะ เมื่อไปห้องสุข ห้องสุข เรียกว่าห้องสุขแล้วนะใช่ไหมเพราะว่าเราไปขี้ออก นะ สบาย เนี่ยปวดเขี้ยวก็ไปห้องสุขนั่นมันสบาย นี่ ของเรารู้จักแต่วิธีระบายทุกข์นะอยู่นอนก็ไปนอนนะอยู่ข้าวก็กินนะอยู่น้ำก็ดื่มนะเนี่ย มันวิธีระบายทุกข์ที่ไม่ใช่วิธีแก้ทุกข์นะ และทุกข์ ที่ทุกข์ที่เกิดในใจมาจากความอยากได้หรือไม่อยากได้นะเนี่ยอยากได้นี่อยากได้โน่นไม่พอใจนี่ไม่พอใจโน่นก็มันทำให้เราทุกข์ใจฮะ อริยสัจที่สองนะอริยสัจที่หนึ่งทุกขังอริยสัจจังอริยสัจที่สองความอยากได้นะมันก็ทุกข์มาจากนี้นะ และเมื่อเข้าสู่สมาธิไม่อยากได้อะไร ก็เห็นอยู่ความสุขแท้จริงนะ และพิจารณาร่างกายดูนะเนี่ยตั้งแต่เกิดมานะเวลาเกิดมาก็ต้องฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดนะ18 ปีนะและใช้ได้30 ปีมีแรงพอดีนะฮะหลังจากนี้ก็เสื่อมไปเสื่อมลงนะ สุดท้ายก็ตายนะ40 ปีนะรอความตายนะ30 ปีใช้ได้18 ปีก็ฝึก ฮะ แล้วเอาอีกนะ ฮะ คิดเรื่องชาติหน้าใช่ไหมนะเมื่อคิดเรื่องชาติหน้าคิดเรื่องอายุ20นะไม่ได้คิดเรื่องอายุ2 ขวบนะ ฮะอายุ20สบายสบายนะทุกคนนะคิดเรื่องอายุ20ชาติหน้าแต่ไม่ได้คิดเรื่องอายุ2 ขวบ3 ขวบนะฮะ นี่มันต้องคิดดีๆหน่อยฮะและเวลาคิดดีๆคิดออกได้นะแล้วจะหาทางออกนะและมีพระพุทธเจ้าองค์เดียวนะที่รู้จักทางออกนะและครูบาอาจารย์ที่ไปทางออกได้นะที่เป็นพระอรหันต์นะที่หาทางออกได้แล้วนะนี่คนนี้ก็รู้จักทางออกนะ และไปทางหาทางออกนะพิจารณาร่างกายร่างกายไม่ใช่เรานะเมื่อ มากับรถยนต์ใช่ไหมฮะ เมื่อรถยนต์ไม่มีคนขับรถยนต์ไม่ไปไหน ใช่ไหมเมื่อคนขับเข้าไปนะรถยนต์ก็ไป ไปเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาก็ไปตรงไปเลิกตักกลับคำนะ ฮะ ก็เหมือนร่างกายของเราเมื่อจิตใจออกจากร่างกายนะ ก็ร่างกายไม่ได้ มันเป็นต้นใหม่นะมันไม่ได้ขยับขยับนะคนที่อยู่ในสมาธิร่างกายไม่ขยับขยับเพราะว่าจิตก็อยู่รวมนะ เข้าใจไหมนะ จิตก็ร่างกายก็ต่างกันและขันธ์หาก็เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่เห็นมีจิตฮะ มันจิตต่างกันจากขันธ์หานะและขันธ์หาก็ไม่ใช่เรานะแต่จิตนะมันก็ที่สำคัญนะและดูจิตนะหลังจากนี้กูดูนะ แยกออกจิตจากร่างกายจึงเห็นอยู่ร่างกาย ภัย อย่าเล่นนะ <coughs> ถึงร่างกายกับจิตใจก็เห็นอยู่ชัดๆนะมันต่างกัน เนี่ย ทางเข้าโสดาบันได้ เข้าใจไหม โอเคแค่นี้ก็พอแล้ว <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเพทนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสาปโรโก วินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวัตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาปาพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตา สาปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต นะกินข้าวข้างล่างนะไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบไปไหน เจ๊ก การ